ครับ
อือฮึ
แล้วมารยาหมายความว่าไงล่ะครับ
มารยา
มารยาหมายความว่าไงล่ะครับ
อ๋อ
ข้อในสัลเลขธรรมอะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ ก็ มีมารยา อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยถูกสมณพราหมณ์เราอื่นว่า สมณโคดมเป็นผู้มีมายา มายาหรือมารยา นะ พระพุทธเจ้าบอกว่าท่านรู้จักมารยาแต่ท่านไม่มีมารยาอ่าแต่ท่านรู้จักนะ คือความมีมารยาก็เหมือนกับว่าเสแสร้งแกล้งทำอย่างเนี้ยนะ แต่พระเจ้าไม่มีเสแสร้งไม่มีการแกล้งทำ พระเจ้าเนี่ย ทำตัว ทำตัวของพระองค์เนี่ยขูดเกลากิเลสไม่ได้ให้คนมานับถือ แต่เพื่อ การประพฤติข้อประพฤติปฏิบัติของพระองค์เพื่อการหลุดพ้น ดังนั้นภิกขุ มาทำตัวมักน้อยสันโดษไม่ใช่อยากให้ ตัวเองเป็นผู้วิเศษ หรือว่าดึงให้คนมานับถือ มาบูชาไม่ใช่ แต่เพื่อ ขัดเกลากิเลสของตัวเองให้หลุดพ้น นะ และเมื่อหลุดพ้นแล้ว ถามว่า จำเป็นไหมต้องใช้ชีวิตอย่างนั้นแล้วแต่ ใครจะใช้ก็ได้ใครจะไม่ใช้ก็ได้ พระเจ้าจะไม่มีปรับความผิดของพระอรหันต์นะนั้นพระอรหันต์บางคนก็ ไม่ทรงปฏิปทานั้นไว้ บางองค์ก็ทรง นะ ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละองค์แต่ละท่าน นะ อริยบุคคลเนี่ยพระเจ้าจะแบ่ง เป็นอีกสามกลุ่ม <coughs> อริยบุคคลบางคนเนี่ยรู้อริยสัจ แต่เมื่อถูกถามปัญหาอภิธรรมอภิวินัยตอบไม่ไม่ได้นั่งนิ่ง แล้วก็ไม่รวยลาภ อริยบุคคลกลุ่มที่สองรู้อริยสัจ เมื่อถูกถามปัญหาไม่นั่งนิ่ง ในอภิธรรมอภิวินัยสามารถตอบได้แต่ไม่รวยลาภ พวกที่สามรู้อริยสัจ ถูกถามปัญหาไม่นั่งนิ่งในอภิธรรมอภิวินัยตอบได้ แล้วก็รวยลาภ เหมือนเปรียบเหมือนม้าที่มีความเร็ว มีผิวพรรณมีสีสันงดงาม นะ นี่ก็เปรียบอย่างนี้นะ ดังนั้นเหตุปัจจัยของภิกขุแต่ละรูปเนี่ยก็เหมือนกับพวกเราสร้างเหตุปัจจัยมาไม่เท่ากัน นะ โภคทรัพย์ยศ อายุ นะไม่เท่ากัน สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม นะอ่าอย่างนี้
ขอโอกาสครับ แล้วพระพุทธพระพุทธเจ้าผมทรงอะไรล่ะครับ
พระพุทธเจ้าไว้ผมทรงอะไรนะทรงไม่มีทรง นะอ่า
เขาคงจะเห็นว่าเป็นแหลมๆขึ้นไปเจ้าค่ะ
อ๋อ
สงสัยอะค่ะเพราะที่ที่โรงเรียนก็จะติดแบบด้านหลังพระอาจารย์
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ทั่วๆไปในหนังที่นักเรียนดูที่โทรทัศน์เขาออกก็จะมีทรงผม
หนังที่ดู
นักเรียนเลยเกิดความสงสัยอะค่ะ
เหรอ อ๋อเขาไม่ได้ใช้พุทธวจนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ถูกบ้างผิดบ้าง ในส่วนไม่ใช่ว่าผู้เจ้าตรัสรู้ปุ๊บผมงอกมาเลยเป็นมวยอย่างนี้ไม่ใช่ไม่มี เหตุผลที่ว่าไม่มีเราสังเกตจากพระสูตร พระสูตรต่างๆเนี่ยสมณพราหมณ์แต่ละเหล่าเนี่ย เรียกพระพุทธเจ้าว่าอะไร สมณะหัวโล้น ภารทวาชะเห็นผู้เจ้าเดินมาแต่ไกล เรียกผู้เจ้าว่าหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถ่อย เขาด่าว่าผู้เจ้าเราอย่างนี้ ผู้เจ้าเดินมา ได้ระยะเสร็จก็เลยถามว่า เออคุณธรรมอะไรที่ทำให้คนเป็นคนถ่อยนะ เพราะเธอว่าเราเป็นคนถ่อยเนี่ยก็อยากจะรู้อะว่าคนถ่อยเป็นยังไง ภารทวาชะตอบไม่ได้ นะ ไม่รู้ว่าคนถ่อยเป็นยังไงผู้เจ้าก็เลยบัญญัติเรื่องคนถ่อย นะ คนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์คนขโมยก็มีบัญญัติยาวเลยนะว่าลักษณะอย่างนี้เรียกคนถ่อย นะ สุนทริกาภารทวาชะ เจอพระพุทธเจ้า นั่งอยู่ที่โคนไม้ นะ แล้วเขาเพิ่งบูชาไฟเสร็จ เขาก็เลยมองไปทั้งสี่ทิศว่าเอออาหารที่เหลือจากการบูชาไฟเนี่ย ควรแก่ใคร เขาก็เลยมองไปเห็นสมณะรูปหนึ่งนั่งอยู่ใต้โคนไม้ เขาก็เลยยกอาหารเนี่ยเข้าไปหา นะ พอยกเข้าไปเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บ สมณะรูปนั้นก็ ลดจีวรลงจากศีรษะ สุนทริกะ เอ่อก็มองเห็นว่า เป็นสมณะหัวโล้น ก็เลยเดินหนี ไม่เอาไปให้ เดินหนีไปสักพักหนึ่งนึกได้ว่าเออสมณะบางพวกก็หัวโล้น ก็เลยเดินกลับไปใหม่ แล้วก็เอาอาหารไปให้ ปรากฏว่าคนนั้นแหละคือพระพุทธเจ้า นะ อ่าพระเจ้าก็เลยให้นำอาหารไปทิ้ง นะเพราะพระเจ้าไม่ ฉันอาหารที่เหลือจากการบูชา อย่างเงี้ยอ่านะ นั้น อันนี้มีในหลายพระสูตรมากเลยแล้วพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ สอนอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรสอนอย่างนั้น เป็นคนเดียวในโลกที่พูดตรงกับธรรมทำตรงกับพูด หนึ่งเดียว แล้วใครพูดตรงกับธรรมแล้วธรรมตรงกับพูดจะถูกขนานนามว่าตถาคต นะ ดังนั้นเราเราทั้งหลายเนี่ยบางทีพูดกับธรรมไม่ตรงกัน นะ แม้แต่อรหันตสาวกก็ตามนะเพราะถ้าใครมีคุณสมบัติอย่างนี้จะถูกขนานนามว่าตถาคตอืม ดังนั้นเมื่อผู้เจ้าเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าสอนภิกขุว่าอย่างไง ให้เธอทั้งหลายเนี่ยปลงผมและหนวด ถ้าผู้เจ้าสอนสาวกให้ปลงผมแล้วท่านจะไว้ผมอยู่คนเดียวไหม ไม่ใช่ฐานะ ไม่ใช่ฐานะของผู้นำที่จะไว้ผมอยู่คนเดียวแล้วสั่งให้ลูกศิษย์ทั้งหมด ปลงผมใช่ไหม นี่ก็เป็นอันหนึ่งนะ และพระพุทธเจ้าไม่ได้สั่งให้ปลงคิ้ว นะ คิ้วนี่เรามาสร้างกันเองก็มีประเทศไทยประเทศเดียวที่ปลง นะ ภิกขุต่างชาติทั่วโลกไม่มีใครปลงคิ้ว เพราะพระพุทธเจ้าสั่งแค่ผมและหนวด เราก็มาวิเคราะห์ทำไมพระพุทธเจ้าไม่สั่งให้ โกนคิ้ว นะ หรือว่าโกนขนจักแร้ นะไม่มีผลส่วนอื่นไม่ได้มีบอกเลยซึ่งบาลีมีบัญญัติหมดนะนะอย่างพวก อเจลกะพวกปริพาชกพวกปล่อยไว้จักแร้ยาวอะไรอย่างนี้นะก็จะมีบอกขนทุกส่วนมีบัญญัตินะ เราสังเกตว่า โยมนิติอายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหก
หมดกันเลยครับวันนี้
ห้าสิบหกเคยโกนคิ้วไหม
ไม่เคยครับ
เคยต้องแต่งคิ้วไหม
ไม่เคยครับ
คิ้วไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีครับ
เห็นไหม ขนส่วนใดไม่มีปัญหาไม่เป็นภาระไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แต่ผมโยมอ่ะตัดเรื่อยๆไหม
ครับ
ไม่ตัดป่านี้ยาวละพื้นเลยไปแล้วนะใช่ไหมอ่า หนวดยาวเรื่อยๆไหม หนวดมันจะยาวมันจะมีปัญหา ดังนั้นผมกับหนวดเป็นสิ่งที่มีปัญหาเป็นภาระโกนมันซะ นะอย่างนี้ อ่า เราเช้าตื่นขึ้นมาต้องหวีผม ภิกขุไม่ต้องไม่ต้องมีภาระ แต่คิ้วไม่เป็นภาระ ไม่ต้องมาหวีคิ้วแต่งคิ้วไม่ต้องใช่ไหมอ่าอย่างนี้ เนี่ย นั้นเรามาเรามาพิจารณาแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้ามีเหตุผลทุกอย่าง แล้วก็ตอนที่หมอชีวกพา
ขอโอกาสครับ พระพุทธเจ้าเกิดที่อินเดียใช่ไหมครับ
ใช่เกิดที่อินเดียนะอ่า เพราะว่าหลักฐานทุกอย่างเนี่ย พระพุทธเจ้าจะมีบอกว่าทิศเหนือเนี่ยจดภูเขาอะไรทิศใต้ภูเขาอะไรแม่น้ำอะไรตะวันออกตะวันตก ซึ่ง ภูมิประเทศ ธรรมชาติเหล่านี้ ภูเขาชื่อนี้แม่น้ำชื่อนี้ยังมีอยู่ในประเทศอินเดีย นะอ่า นั้นเราตรวจสอบโดยพุทธวจนะ ว่าคำที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์พูดอะไร เราจะไม่ใช้หลักฐานอันอื่น นั้นคนบางคนบอกว่าพระพุทธเจ้าเกิดประเทศไทยเกิดที่โน่นที่นี่ถามว่าเอาหลักฐานอะไรเอาหลักฐานจากไหน เอาหลักฐานจิปาถะเลยวิ่งหาหลักฐานทั่วโลกแต่ไม่เอาหลักฐานคือคำจากปากพระพุทธเจ้า นะ นั้นหลักฐานที่สำคัญที่สุดอันเดียวคือพระพุทธเจ้าพูดออกจากปากอะไรนั่นคือมาตรฐาน เพราะคนคนเดียวที่พูดแล้วไม่ผิดคือพระพุทธเจ้าท่านประกาศเลยท่านเป็นคนเดียวที่พูดไม่ผิดอยู่คนเดียวในโลกพูดสอดรับไม่ขัดแย้งกันกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวคำเดียวก็ผิดไม่ได้ ดังนั้นคำพระพุทธเจ้าไม่มีใครในโลกติเตียนได้แม้แต่คำเดียว แต่คำสาวกไม่ใช่นะ ดังนั้นพระเจ้าจึงชี้ว่าทำไมจะต้องมาศึกษาคำของตถาคตคือพุทธวจนะ นะ และคำว่าพุทธวจนะเนี่ยเป็นคำที่พระเจ้าท่านตรัสเอง ท่านบอกว่า อนุชานามิภิกขเวสักกายนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยเล่าเรียนพุทธวจนะ ตามสำเนียงของตนของตนนะ หรือตามภาษาเดิม ดังนั้นพระศาสดาให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะพุทธะคือชื่อของพระพุทธเจ้าวจนะคือคำพูดคำพูดที่ออกจากปากของพุทธะเข้าใจไหมนี่เป็นอย่างนี้
ขอโอกาสครับ แล้วพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมตอนปีอะไรล่ะครับ
ตอนปีอะไรหมายถึงพศอะไรใช่ไหมอ่าตอนนั้นยังไม่กำหนดพศอะไรเลยพุทธศักราชเนี่ยถูกกำหนดมาหลังจากผู้เจ้าเนี่ยปรินิพพาน นะอ่าก็จะเริ่มนับซึ่งอันเนี้ยพุทธศักราชของแต่ละประเทศก็ไม่เท่ากันบางคนก็กำหนดว่าผู้เจ้า ตรัสรู้หรืออะไรเนี่ยก็แล้วแต่นะดังนั้นพศเนี่ยจะไม่ค่อยเท่ากันในแต่ละประเทศ แต่
ค่ะ
เดี๋ยวแถมคนนี้อีกนิดหนึ่งแต่พระพุทธเจ้าจะ ออกบวชตอนอายุเท่าไหร่ แล้วตรัสรู้เมื่อไหร่ อันนี้น่ารู้ เพราะเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกไว้ พระเจ้าออกบวชตอนอายุกี่ปี นึกออกไหม จำไม่ได้อ่าพระเจ้าออกบวชตอนอายุ สามสิบปี หย่อนหนึ่ง กี่ปี ยี่สิบเก้า พระองค์บอกสามสิบปีหย่อนหนึ่งโดยวัย นะอ่านี่ภาษาท่านจะเป็นอย่างนี้อ่าแล้วเราต้องวิเคราะห์นิดหนึ่งนะอ่า แล้ว แสวงหาความถูกผิดเนี่ยโมกขธรรมอยู่หกปี นะ อ่าหกปีจึงตรัสรู้ก็เป็นเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ผู้เจ้าอายุ สามสิบห้า ตรัสรู้ ยังหนุ่มอยู่ไหมยังหนุ่มอยู่ผมยังดำสนิท สมณพราหมณ์เราอื่นจึงตำหนิพระพุทธเจ้า หลังจากท่านตรัสรู้ ว่าได้ข่าวว่าสมณโคตมะ ไม่ไหว้ใคร พราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ไหว้ใครเลยมันเป็นการสมควรแล้วหรือบวชมาไม่นานนะ ผู้พราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บวชกันมา เจ็ดสิบแปดสิบปีนี่เพิ่งบวชมาหกปีใช่ไหมอ่าผมยังดำสนิทเกศายังดำจัดแต่ไม่ไหว้ใคร ผู้เจ้าว่ายังไงอ่าเป็นโยมโยมจะตอบเขาว่ายังไงใช่ไหม พระพุทธเจ้า อุปมาให้กับพราหมณ์บอกว่าพราหมณ์ แม่ไก่เนี่ยออกไข่มา แปดฟองสิบฟองสิบสองฟองก็ดี ลูกไก่ตัวใดเจาะกระเปาะฟองไข่ออกมาได้เป็นตัวแรก ตัวนั้นควรถูกเรียกเรียกว่าเป็นผู้พี่ใช่ไหม พราหมณ์บอกใช่ ใช่ไหมพวกเราว่าใช่ไหมใช่ พระพุทธเจ้าบอกว่าตถาคตเจาะกระเปาะฟองอวิชชาออกได้เป็นคนแรก ดังนั้นตถาคตต้องเป็นผู้พี่ นะ อ่าภูมิเด็กภูมิคนแก่วัดจากอะไร ผู้เจ้ามีบัญญัติยาวต่อไปเลยทีเนี้ยนะ นั้นพวกพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ย เขาก็บอกเนี่ย พวกท่านยังเด็กยังไม่แก่ นะพระมหากัจจานะบอกผู้เจ้าทรงตรัสอย่างนี้ เด็กกับแก่วัดกันที่ไหน วัดกันที่คนคนนั้นเนี่ย ยังถูกกามราคะแผดเผาอยู่หรือไม่ ยังเล่าร้อนด้วยกามราคะไหม ยังโหยหาไหมนะ ถ้ายังเป็นอย่างนั้นอยู่ชื่อว่าเด็ก ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นแล้วชื่อว่าเป็นบัณฑิต เป็นเถระนะอ่า พราหมณ์ได้ฟังปุ๊บเนี่ยยอมเลยกราบเท้าพระมหากัจจานะบอกท่านตั้งอยู่ในภูมิคนแก่เราตั้งอยู่ในภูมิเด็กนะอ่า เห็นไหมยอมรับตัวเองเลยฉันยังเด็ก <laughs> เนี่ยอ่าเขาวัดกันที่องค์ธรรมภูมิธรรมนะอ่า พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยไปพบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั่งอยู่กับภิกขุทั้งหลายทั้งหมด พระเจ้าชาติศัตรูไม่สามารถรู้ได้ว่าองค์ไหนคือพระพุทธเจ้า นั่นแสดงว่า ทั้งลูกศิษย์กับศาสดาปลงผมเหมือนกันหมด แยกไม่ออก จนกระทั่งหมอชีหมอชีวกต้องบอกว่านั่นน่ะองค์ที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะนั่งพิงเสากลาง นะอยู่นั้นองค์เดียวแวดล้อมด้วยภิกขุนั่นแหละคือพระพุทธเจ้า นะเนี่ย ดังนั้นเราเก็บรายละเอียดในพระสูตรต่างๆเหล่านี้เราจะได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจริงๆมีผมหรือเปล่า ในลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเรื่องผม ว่าผมท่านออกมาเป็นขดก้นหอยอะไรมีกี่ชั้นไม่มี บัญญัติกันเองแต่งกันใหม่ทั้งนั้น ท่านมีบัญญัติแต่ขนของท่านเนี่ยขุมขน ขนเนี่ยจะขึ้นขุมละหนึ่งเส้น แล้วช้อนขึ้นเวียนขวาอ่า นี่บัญญัติของมหาบุรุษลักษณะมหาบุรุษเป็นอย่างนี้นะไม่มีตัดเรื่องผมนะ อ่ะเรื่องผมจบนะ <laughs> อาเชิญ
ขอโอกาสค่ะ พระมีศีลกี่ข้อเหรอคะ
พระ ภิกขุมีศีลกี่ข้อ ภิกขุ ในธรรมวินัยนี้มีศีลอยู่สามกลุ่ม นะ กลุ่มแรกเรียกว่าสัมปนศีลา กลุ่มที่สองเรียกว่าสัมปน ปาติโมกขา ปาติโมกขสังวรสังวุตา กลุ่มที่สามเรียกว่าอาจาระโคจรสัมปนา ศีลกลุ่มแรกคือสัมปนศีลาเนี่ยเรียกว่าศีลอันเป็นอริยะ ไม่มีการปรับอาบัติความผิด นะ ตอนบัญญัติตอนนั้นภิกขุที่แย่ที่สุดก็เป็นโสดาบันไม่มีใครทำความผิด บัญญัติตรงนี้บัญญัติเพื่อความเป็นอริยะอริยะจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นศีลตัวนี้ ที่มีมากคือเรื่องของ มิจฉาอาชีวะคือเดรัจฉานวิชา เดรัจฉานวิชามีอะไร ดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกเป็นหมอปลุกเสกรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์นะดูฤกษ์ดูยามนี่สิ่งเหล่านี้ พระเจ้าตรัสไว้เยอะมากเป็นสิบหน้ากระดาษเลย นะ สิ่งเหล่านี้พระเจ้าตรัสไว้ สัมปันนศีลาเนี่ยตรัสไว้สิบสามครั้ง หนึ่งครั้งบอกตถาคตไม่ทำสิ่งเหล่านี้ อีกสิบสองพระสูตร ตรัสห้ามภิกขุทำสิ่งเหล่านี้ว่านี้เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง นะ ศีลกลุ่มที่สองพระพุทธเจ้าบอกว่าบัญญัติเพื่อเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์การประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าปาติโมกข์ นะ อันนี้อริยบุคคลจะเป็นผู้มีศีลมั่นคงและยั่งยืน นะ ส่วนศีลกลุ่มที่สามนะ จะเรียกว่ามารยาและโคจรอาจาระโคจรสัมปันนา อันนี้มีมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ข้อ รวมแล้วศีลของภิกขุมีมากกว่า สองพันสี่ร้อย ข้อ กลางกลางปีนี้เราจะออกวินัยคือศีลของภิกขุทั้งหมดออกหนังสือมานะ อริยวินัยจากพระโอษฐ์จะรวมจากวินัยปิฎกแปดเล่ม วินัยปิฎกแปดเล่ม จะ ดึงมาเฉพาะคำพระศาสดา นะ อาจจะเหลือประมาณ สองสาม เล่ม จะมีแต่คำพุทธเจ้าทั้งนั้นและเราจะเรียงข้อให้ทั้งหมดเลย นะจากข้อหนึ่งถึงข้อ สองพัน กว่าเลย ศีลบางตัวเนี่ยผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติเลขข้อ แต่บัญญัติว่าทำอย่างเนี้ยปาจิตตีทำอย่างนี้ปาจิตตีทำอย่างนี้ปาจิตตีเราก็นับปาจิตตีพูดกี่ครั้งนั่นคือข้อหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง ปาจิตตีพูดเก้าสิบสองครั้ง ดังนั้นปาจิตตีก็คือมีเก้าสิบสองข้อ นะ ขาดจากความเป็นภิกขุพูดกี่ครั้งพูดสี่ครั้งปาราชิกก็มีสี่ สังฆทิเศษพูดกี่ครั้งทำอย่างนี้เป็นสังฆทิเศษทำอย่างนี้สังฆทิเศษพูดสิบสามครั้งก็คือสิบสามข้อ อย่างนี้นะให้เข้าใจบางทีการระบุข้อบอกอ้าวไหนมีข้อผู้เจ้าไม่เห็นระบุข้อเลยใช่ผู้เจ้าไม่ได้ระบุข้อนะบางอันก็ระบุบางอันก็ไม่ได้ระบุอย่างนี้อ่า
ขอโอกาสค่ะ นั่งสมาธิต้องนั่งยังไงถึงจะถูกต้องแล้วก็ต้องนั่งที่ไหนเหรอคะ
อ๋อ เอ่อสมาธิเนี่ยต้องแยกแยกคำว่านั่ง กับคำว่าสมาธิ สมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น การที่ใจเราตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียวเนี่ย มันจะอยู่ในท่ายืนเดินนั่งนอนได้หมด ดังนั้นสมาธิไม่ใช่เรื่องของการนั่งอย่างเดียว แสดงธรรมแล้วตั้งใจแสดงธรรม ก็เป็นสมาธิ นั่งฟังธรรมตั้งใจฟังธรรมก็เป็นสมาธิคือใจตั้งมั่น นะ เรียนหนังสืออยู่ตั้งใจเรียนก็เป็นสมาธิ ทำงานอยู่ตั้งใจทำงานก็เป็นสมาธิเรียกสติอธิษฐานการงานเข้าใจไหม ดังนั้นแยกให้ชัดก่อนว่าสมาธิคือ ความตั้งใจมั่นใจตั้งมั่น ตั้งมั่นกับอะไรพระพุทธเจ้าให้ตั้งมั่นกับกายของเรา กายคตาสติหรือลมหายใจเข้าออก นะ ดังนั้นท่านั่งที่ถูกต้องเนี่ย พระพุทธเจ้าแนะนำคือ นั่งคู้ขาเข้ามาโดยรอบ งอขาเข้ามานะ อ่างอขาเข้ามา ไม่ได้บอกว่าซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้าย แค่งอขาเข้ามาจะซ้อนเท้าเหลื่อมเท้าได้หมด นะ พระองค์บอกว่า ภิกขุไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู้ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรง ดำรงสติมั่นหรือดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นนี่ทำอย่างนี้ บางคนก็สงสัยว่าแล้วมือล่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเรื่องมือใช่ไหม มือวางตามสะดวกตามสบาย อะไรที่พระเจ้าไม่ได้บังคับไม่ได้บอกจัดระเบียบไว้ตามสะดวก ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะมือวางยังไงก็ได้ แต่ขาก็คือคู้เข้ามาคู้ขาเข้ามา ตั้งกายให้ตรงเพื่อให้ลมหายใจมันเดินสะดวกแค่นั้นเองนะ ถ้านั่งเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าถ้าเดินไม่ได้บัญญัติ เดินตามปกติ นั่งสมาธิเนี่ยนะ หนึ่งนาทีนี้ก็หรูแล้วนะเพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าขอแค่ลัดนิ้วมือเดียว เอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ปุ๊บ จบแล้วเลิกไปเล่นได้อ่าง่ายไหม พระพุทธเจ้าบอกว่า บอกถ้าภิกขุ เนี่ยภิกขุอย่างเนี่ย คนเนี้ย เจริญอานาปานสติ แม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ ลัดนิ้วมือคือนิ้วมืองอเข้ามากันปุ๊บนะ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเรายิ่งมากยิ่งดีผู้เจ้าบอก นะ อานิสงส์ของการรู้ลมหายใจพระพุทธเจ้าบอกเป็นกองกุศลที่ยิ่งใหญ่ <coughs> เปรียบเหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทร พระองค์บอกว่าความเป็นกุศลทั้งหลายในโลกธาตุเนี่ยจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นถ้าเรามาเอาจิตตั้งอยู่กับกายหรือลมหายใจ พระองค์เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายทั่วทั้งทวีปล้วนไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งสิ้น ใครเจริญกายคตาสติหรืออานาปานสติ ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นนะ และผู้เจ้าพูดผิดไม่ได้นะดังนั้นถ้าเราต้องการความเป็นกุศลสร้างบารมีให้กับลูกหลานเราให้เขานั่งรู้ลมหายใจ ง่ายที่สุดนะไม่มีอะไรยาก หนึ่งนาทีก็เยี่ยมแล้ว หนึ่งนาทีแถมให้หน่อยวันละสามเวลานะ เช้ากลางวันเย็นนะ นี่พระเจ้าให้ทำวันละสามเวลา